สวัสดีจ้า วันนี้มาทานข้าวกับแม่อ่อนนะคะ ส้มตำเหมือนเดิมจ้า มีไข่ต้มด้วยค่ะ อันนี้ลูกชิ้นจ้ะ ลูกชิ้นก็มีหลายหลายอันพอดีหลานเขาหยิบไปเมื่อกี้นะคะ ก็เลยเหลือแค่นี้ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมด้วยจ้า วันนี้ไม่ได้ตั้งขากล้องนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อน อันนี้แม่ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ ข้าวเที่ยงค่ะ กี่โมงแล้วนี่ บ่ายเกือบบ่าย 3แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ตาลองดูก่อน
อันนี้ให้เห็นแต่คุณตานะคะ
อร่อยมาก
โอ้โห เยี่ยม
วันนี้อร่อยมาก ไม่เผ็ด แจ๋วเลย
มาเด้อค่ะ คุณตาก็เรียกเพื่อนเพื่อนของครัวแม่ออนมาทานข้าวด้วยนะคะ
ครับ มา ทานข้าวด้วยกันนะครับ ส้มตำวันนี้อร่อยมาก มีลูกชิ้น มีไข่
ส้มตำเจ้าเก่าจ้ะ ถูกปากมากนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านละเวียค่ะ เขาทำได้อร่อยมากนะคะ
ครกละ25 บาท
ครกละ 25 บาทนะคะ
เยอะเลย ลองดูนะครับอร่อยมาก
โอ้โห อร่อยมากเลยคุณตา ยังแต่คุณยายยังไม่ได้ทานข้าวเลย กำลังถ่ายให้คุณตาก่อนนะคะ มาด้วยจ้าท่านผู้ชมทุกท่านจ้ะ มาทานข้าวกับคุณตานะคะ วันนี้ มีลูกชิ้น
มีไก่ย่างตับไก่
ตับไก่ ตับไก่ก็จะหมดแล้วกินตั้งแต่เช้ามา อร่อยไหมคุณตานี่
อร่อยมาก ยกนิ้วเลย
อร่อยจริงๆ เจ้าเก่านี้อร่อยนะคะ ข้างๆโรงเรียนบ้านละเวียนะคะ ของตำบลละเวียนะคะอำเภอประโคนชัยของเรานี่แหละจ้ะ แต่บ้านเรานะมีแต่คนเขมรนะคะ แม่ออนก็ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ผู้สูงอายุแล้วนะคะ แต่ก็อยากทำคลิป ให้ลูกหลานได้ชมนะคะ อายุก็70 ปีแล้วจ้า
แต่ยังแจ๋วอยู่
ตาก็70กว่าแล้วนะคะ มาเป็นกำลังใจให้คุณตาคุณยายแม่อ่อนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ มาชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ